อ้าวแถมให้คอการเมืองปิดท้ายแล้วกันนะครับ วันนี้คุณธนาธร รอดแล้วนะครับรอดไปคดีหนึ่ง จะพูดว่ารอดแล้วก็ไม่ถูกเดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับ ไปดูภาพกันนะครับ สูงสุดคืนสู่สามัญครับผมเนี่ยนั่งจัดรายการตรงไหนก็ได้หมด นะอ้าวบิ๊กแดงมาอยู่ตรงนี้ ไปดูภาพกันก่อนนะฮะคุณธนาธรรอดแล้ว นี่เอารูปหล่อๆมาให้เลยนะนี่น่าจะเป็นตอนสมัยที่ปราศัยในนามของพรรคอนาคตใหม่นู่นนะครับคุณผู้ชมครับ รอดแล้วเนี่ยคือเรื่องนี้ฮะคุณผู้ชมครับวันนี้ที่สำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกนะครับ พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญานัดฟังคำสั่งคดีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่นายไกลกล้อง ไวยทยการนายทะเบียนพรรคและนางสาวจารุวรรณสรัญเกตกรรมการบริหารพรรคตำแหน่งขณะที่พรรคยังไม่ถูกยุบนะครับซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีที่พนักงานสอบสวนปอทเนี่ยนำสำนวนพร้อมความเห็นสมควรสั่งฟ้องในความผิดฐาน นี่ครับความผิดฐานอะไรครับร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2520 วงเล็บแก้ไขฉบับที่ 2 พ.ศ. 2560 มาตรา 14 วงเล็บ 2 ประกอบกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 จากกรณีที่ผู้ต้องหาก็คือคนคณะนี้แหละ ไปจัดรายการโหนี่นานแล้วนะฮะถ้าใครจำได้เนี่ย ไปจัดรายการที่มีชื่อว่าคืนวันศุกร์ให้ประชาชน ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์จัดรายการไงคืนความสุข คืนความสุขแต่คุณธนาธรจัดรายการคืนวันศุกร์ให้ประชาชน ผ่านทาง Facebook พรรคอนาคตใหม่แล้วก็ Facebook Fanpage ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับเห็นไหมฮะ โดยเป็นการวิพากษ์วิจารณ์กระแสข่าวกรณีที่ พลังดูดของคสช.นะพลังดูดของคสช.ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ในทำนองว่าพรรคพลังประชารัฐนะซึ่งก็กลายมาจากคสช.ได้ไปดูดนักการเมืองกลุ่มกวนต่างๆเนี่ยเข้ามาฟอร์มทีมเป็นพรรคพลังประชารัฐเห็นไหมฮะ พอวิพากษ์วิจารณ์เท่านั้นแหละครับปรากฏว่า ตำรวจเขาก็มีความเห็นสั่งฟ้องแล้วคุณธนาธรเองก็สู้ไปที่สำนักงานอัยการนะฮะ ท้ายสุดสู้กันมาโอ้โหคดีนี้ผมว่าเป็นเกือบเกือบปีนะครับ คุณธนาธรแกมีเยอะครับใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดในคดีของแกเนี่ยนะฮะ โดยทางอัยการล่าสุดเนี่ยได้มีคำสั่งเด็ดขาดครับสั่งไม่ฟ้อง สั่งไม่ฟ้องคุณธนาธร หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางอัยการสำนักงานคดีอาญาเจ้าของสำนวนเนี่ย ได้เคยมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องเหมือนกันตามขั้นตอนจึงส่งให้ตำรวจเนี่ยว่าจะทำความเห็นแย้งหรือไม่ซึ่งก่อนวันนัดฟังคำสั่งนี้ทางตำรวจได้ทำความเห็นว่าไม่แย้งอ้าวตำรวจก็ไม่แย้ง จึงเป็นคำสั่งเด็ดขาดว่าไม่ฟ้อง แล้วก็สิ้นสุดคดีในท้ายที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมคืออัยการก็สั่งไม่ฟ้องพอส่งกลับไปถามความเห็นของตำรวจว่าเนี่ยคุณยังจะฟ้องเขาอยู่ไหมสรุปอ่ะนะตำรวจก็บอกว่างั้นก็เอาตามท่านอัยการว่าแล้วกันสุดท้ายคุณธนาธรก็ รอดไปคดีหนึ่งนะครับแต่เอาจริงมันก็เป็นคดีที่ไม่ได้รุนแรงอะไรอยู่แล้วถ้าเทียบกับคดีที่ธนาธรถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีนะครับกว่าจะได้กลับมาโลดแล่นบนเส้นทางการเมืองในระบอบสภาในระบอบทำเนียบอะไรแบบนี้ในระบอบเส้นทางการบริหารนะครับพรรคก็ถูกยุบนะฮะสสตอนแรกตอนเลือกตั้งก็81 82 คนมั้งครับ ตอนนี้เหลือประมาณ54 คน55 คนนะครับก็ทั้งถูกตัดสิทธิ์ทั้งถูกดูดนะนั้นดูดของจริงนะที่หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นสส งูเห่าอะไรแบบนั้นนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นไม่รู้ว่าจะใช้ชื่อรายการว่าอะไรก็คงไม่มีชื่อแล้วมั้งครับคุณผู้ชมครับก็มาพบเจอกันแบบสบายๆแบบนี้หลายคนก็ยังไม่ทราบนะเดี๋ยวถ้าทราบกันก็ บอกต่อแล้วกันนะครับเดี๋ยวคงเข้าที่เข้าทางมากขึ้นผมมานั่งจัดรายการแบบนี้ก็โอ้โหก็เจ็บหลังเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก่อนพรกฉุกเฉินเนี่ยจะต้องไปหาชุดโต๊ะชุดเก้าอี้นะถ้ามีฉากนู่นนี่นั่นเนี่ยก็จะจัดสรรให้มันดูดีมากยิ่งขึ้นเพราะเชื่อว่าคงอยู่กันแบบนี้ไปอีกสักพักใหญ่ๆมั้งครับนะเรื่องโควิด -19 ก็คงไม่สามารถที่จะปราบมันได้ภายในวัน2วันนะครับล่าสุดใครที่เข้ามาทีหลังนะครับ26 มีนาพลเอกประยุทธ์เนี่ยตัดสินใจประกาศใช้พรกฉุกเฉินไปแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีประกาศออกมาเองคุณผู้ชมครับเขาจะประกาศออกมาทีละฉบับทีละฉบับนะครับอาจจะมีเคอร์ฟิวก็ได้นะครับซึ่งเคอร์ฟิวเนี่ยมีความเป็นไปได้ เยอะเลยนะครับเพราะว่าเขาจะจำกัดเวลา นะครับโดยเฉพาะยามวิกาลเนี่ยก็คือ นอนอยู่บ้านเถอะนะจริงๆช่วงนี้ถ้าเราไม่ได้มีหน้าที่การงานที่ต้องออกไปข้างนอก ในยามวิกาลผมว่าก็ไม่ต้องออกนะครับ มันไม่มีความจำเป็นเพราะจะเอาตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงอยู่เปล่าๆแล้วก็การแถลงโดยกระทรวงสาธารณสุข 2-3 วันมานี้ถ้าดูตัวเลขดีๆนะครับ สาธารณสุขจะบอกถึง คนที่ติดเชื้อจำนวนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าไปติดมาจากไหนเพราะเขาอาจจะใช้คำว่ายังสอบสวนโรคเนี่ยไม่เสร็จ แต่จะเสร็จไม่เสร็จนี่เราก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าไปติดมาจากไหน ไอ้คำว่าไม่รู้ไปติดมาจากไหนนี่มันน่ากลัว เหมือนกับที่ชาวโซเชียลเนี่ยเขาแซวกันเขาถามกันเนี่ยเขาหยอกกัน เขาประชดกันว่ากูติดยังวะ เห็นไหมกูติดยังวะเขาก็ประชดกันไปว่าเฮ้ยนี่กูติดหรือยังเห็นไหมครับมันก็เลยเป็นอะไรที่ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะฮะ